สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cooler Master Super Sprint Series ครับ ตอนนี้อยู่กับผมนนท์รัชชานนท์ครับทำหน้าที่เป็นพิธีกรครับนะครับเปิดมากันที่ในส่วนของรุ่น
สายเดี่ยว
Steering Wheel กันก่อนครับ ก็มีในส่วนของคุณปริวัติครับ มาจาก FCB Team Racing Sim นะครับ คุณนรัศกรนะครับ คุณประชาบดี คุณวรัญยูครับ คุณกิตนุครับ คุณธนัท คุณชวันวิทย์ครับ คุณณัฐพัฒน์ ในส่วนของ controller ครับ มีทั้งหมด 10 รายชื่อด้วยกันครับ เริ่มกันที่คุณณัชพลครับ จาก CTC Sim Race สุริยะครับ จาก FCB Team Racing Sim พัชระครับ จาก FC Star League แล้วก็คุณคุณานนท์ครับ ต่อมาด้วยคุณนาจนรากรครับ จาก FCB Team Racing Sim รุ่น
ที่
controller ครับ เอานี่หลุดออกไปใครครับเนี่ย สุริยะ เป็นเพจก็จะเป็นสีส้มครับ ด้านหลังมีแปะในสัญลักษณ์ของ CT หรือที่เรียกว่า controller นะครับ ให้สังเกตได้ง่ายๆนั่นเอง ตอนนี้ยัง ไม่รู้ครับว่าคงไล่ล่าเวลากันต่อไปครับสำหรับ นักแข่งทั้งหมด 30 ท่านตอนนี้ มีทางบ้านเข้ามาครับ อยากลงแข่งจังเลยครับ อันนี้หนึ่งในคณะกรรมการนะครับ ลงไม่ได้นะครับ พัชระ forever ครับ โอ้โห งั้นก็รอเชียร์เลยครับ แล้วก็อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะว่า ให้รีบมาสมัครนะครับ เพราะว่าหลังจากจบ race นี้ปั๊บ พรุ่งนี้เราเปิดรับสมัครสนาม 2 ต่อเลยนะครับโอ้มีหลุดออกไปครับ
จบสนาม
ชวันวิทย์หรือเปล่าครับตรงนี้ในโค้ง T5 ครับ ยังทำเวลาได้เพียง 12 คันเท่านั้นครับ มีในส่วนของ steering wheel เนี่ย ไม่ได้เยอะนะครับ
แทบจะ
เหลือเวลาไม่มากครับ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ประมาณ 6 นาที 40 วินาทีครับ ใครที่ยังไม่มีเวลาเนี่ยอาจจะต้องรีบแล้วครับตรงนี้ กลับมารับชมกันต่อครับกับความมันของ Cooler Master Super Sprint ในสนามที่ 1 ครับ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง นะครับ ตอนนี้สัญญาณไฟ 6 ดวงกำลังจะขึ้นครับ อันดับที่ 1 เนี่ยเป็นของพทิพลเสียนฮิรันครับ ที่ 2 นี่เป็นตีภพครับ ที่ 3 วราวุธ ที่ 4 ก้องกิตากร ที่ 5 จิรพัฒน์ ที่ 6 ปริวัติ นะครับ แล้วก็ที่ 7 นารันหรือเปล่าครับ ขออภัยนะฮะ ถ้าอ่านไม่ถูกแล้วออกมาแล้วตรงนี้โค้งแรกจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า โอ้โห ออกมาตรงนี้เนี่ยยังเคลียร์ฮะ ยังเคลียร์แต่ก้อนกลางดูไม่ดีหรือเปล่า ยังคงอยู่และไม่น่าเชื่อครับ ยันไปแถวรู้สึกแหมไม่เกิดอะไรขึ้นแต่พลวัฒน์หมุนไปแล้วครับ และมีอีกคันหนึ่งเอ้าออกไปออกจากพิษโอ้โห ออกจากพิษก็มีครับ กลับมาตรงนี้ครับ ยังคงมีการสับเปลี่ยนอันดับกันอยู่เรื่อยๆครับซึ่งเราจะให้ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับตรงนี้ ที่1เนี่ยกลับมาเป็นตีภพครับในขณะที่พัฒพลเนี่ยล่วงลงมาครับอยู่ในอันดับที่3แล้วยังดูดเพื่อนได้อยู่นะครับซึ่งก็มีวราวุธอยู่ในอันดับที่2ตรงนี้ตีภพนำมาที่ T4 แล้วโยนเข้ามาโอ้ยมีสกิดกันเล็กน้อยกับวราวุธ เนี่ยบานออกไปครับทำให้พัฒพลเนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่2เริ่มเอาอันดับกลับมาได้ครับสำหรับโอ้ยแล้วข้างหลังมาก้องอิตากรแปะไปเล็กน้อยครับ แปะไปเล็กน้อยครับแต่ยังเอากลับมาได้ ในขณะตรงก็ไม่ง่ายครับสำหรับ2วินาทีตรงนี้กับสภาพรถที่ไม่สมบูรณ์ สุริยะครับจาก FCB ยังคงไล่ตามวรัญยูอยู่จุด 9.8 ในขณะที่สุริยะจาก FCB เช่นกันก็ขึ้นมา1อันดับแล้วโอ้ยโดนลายในไปครับ โดนลายในไปแต่ยังไม่จบตรงนี้ครับจะมีการสลับกันกับชัชวินอีกหรือเปล่าชัชวินกอดในมา หัวมันขี่อยู่นิดนึงครับสุริยะเลยขึ้นมาหน่อยครับวรัญยูนี่ก็ขึ้นมาฮะนรากรครับยังคงมาลุมมาตุ้มอยู่กับแก๊งนี้ครับ ยังคงปวดหัวอยู่กับเนี่ยครับวรัญยูและก็พิชยุทธครับวรัญยูพิชยุทธ ซึ่งข้างหน้าเนี่ยประชาบดีเนี่ยเป็นรถธงฟ้านะครับเอ๋ยนี่ก็ต้องตามขึ้นมาระมัดระวังนะครับอย่าไปปะทะกับรถธงฟ้านะฮะ เอาสุริยะ จอดไปซะดื้อๆ เกิดอะไรขึ้นครับ สุริยะอยู่ดีๆก็แผ่วแล้วจอดลงไปครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเกิดการปะทะหรือ อะไรขึ้นนะครับแต่แผ่วลงไปเลยแล้วเอา ประชาวดีครับโดนคอส
สุริยะ
โอ้จะโดนสิบกรคอสลายหรือเปล่าครับตรงนี้ถ้าไม่ปิดตรงนี้นี่สิบกรก็แทงสวนแล้วครับ แทงสวนมาสิบกรขออีกที คอนบอกไม่ไหวแล้วตรงนี้มันเป็นเนินขึ้นครับต้องยอมก่อนครับแต่ว่าตรงนี้เนินลงมาที12สิบกรไหลมาถึงไม่ถึงยังไงครับถึงไม่ถึงไม่ถึงครับตรงนี้สิบกรยังต้องตามอยู่และสุริยะครับคอสลายในมาจะแซงนันทรากรแล้วทำได้ไหมทำได้ครับเรียบร้อยตรงนี้ขึ้นมาในอันดับที่14ยังต้องตามแก๊งข้างหน้าอยู่ครับซึ่งก็ไม่ได้ห่างกันมากนักเท่าไหร่ครับในขณะ
มันจะ
ตัดภาพมาที่18และ19ครับ ณัฐวุฒิชวิทย์ครับ ชวันวิทย์ครับขออภัย ชื่อพอมันเป็นภาษาอังกฤษมันอ่านยาก มันเป็นภาษาไทยบางคนอ่านยากกว่าเดิม ยังคงไล่ตามอยู่ครับแล้วโอ้กระจกล้าวๆอย่างนั้นณัฐวุฒิอยู่ข้างหน้าลึกกว่าครับ ณัฐวุฒิลึกกว่าแล้วปิดได้ไหมได้ไม่ได้ตรงนี้ถือว่าทำได้ดีครับปิดได้ครับ ทำให้ชวันวิทย์ครับ ยังคงต้องตามอยู่ครับ สุริยะกลับมาอีกรอบครับเพื่ออันดับ 13 ตรงนี้ในจิรยุทธ์ ยังไม่ได้ครับยังได้แต่ตามดูแล้วข้างหลังมีกลุ่มควันแหมนึกว่าจะม้วนครับ ปาริวัฒน์ครับขึ้นมาในอันดับที่ 4 ตรงนี้ทำผลงานได้ดีทีเดียว ถึงจะมีกระทบกระทั่งไปนิดไปหน่อยแต่ก็ ยังสามารถจบในอันดับที่ 4 ได้ครับในส่วนของณัฐพัฒน์ ก็ทำผลงานได้ดีกันแล้วใครโอ้ยใครหมุนไปตรงนั้นอลิฟอลิมครับ จะเข้าเส้นแล้วยังหมุนครับไม่รู้ว่ายางร้อนหรือเปล่าครับ ในส่วนของที่เข้าแล้วนี่ก็จะมีจิรยุทธ์ครับพิชยุทธ์ครับ ณัฐวุฒิวัชระ ชวันวิทย์ครับ นนวัฒน์ประกรณ์ ปยากิษณุครับวรัญยูเข้าเส้นมาในอันดับที่ 6 ครับจิรพัฒน์มาแล้วครับในอันดับที่ 7 พัชรภูมิครับ ที่ 1 ในคลาสของ Controller ครับ กำลังจะเข้ารับธงตาหมากรุกครับแล้วก็ เป็น ที่ 8 overall ครับ ในขณะที่สุริยะ FCB ครับตามมาในอันดับที่ 9 ที่ 2 ในคลาส ที่ 10 เป็นวราวุธครับแล้วก็ธนสกรครับแล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการแข่งขัน Cooler Master Super Sprint ในสนามที่ 1 ครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับกับ